แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำทองม้วนสดจากกล้วยหอมกันนะคะ เป็นสูตรที่นุ่มมากๆ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เริ่มแรกก็เตรียมชามผสมไว้นะคะ แล้วก็ให้เราใช้แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัมเทลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมันอีก สิบ กรัม สูตรนี้เราจะปรับจากสูตรปกติทั่วไปเล็กน้อยนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แล้วก็ตัวนี้เป็นแซนแทนกัมนะคะ ใส่เพื่อความข้นเหนียว ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ พอดีที่บ้านเหลือเยอะนะคะ เชียซีดนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ ใช้เป็นงาขาวงาดำคั่วสุกแล้วก็ได้นะคะ ที่สูตรปกติเขาใช้เลยเนาะ จากนั้นก็ให้เราคนพอให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมกล้วยนะคะ ใช้กล้วยหอม สาม ลูก แนะนำว่าเอาสุกงอม ไข่ไก่ หนึ่งฟองนะคะ เอาไปปั่นรวมกันจนละเอียดเป็นน้ำแบบนี้เลยเนาะ ความหวานของเราจะได้จากกล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำกล้วยสุกงอมจะทำให้อร่อยขึ้น จากนั้นก็นำไปเทรวมกับชามแป้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ วันนี้ได้กะทิธัญพืชมานะคะ ซึ่งปกติแล้วก็ค่อนข้างหาซื้อยากนะ อันนี้ไปเจอที่ในเลมอนฟาร์มนะคะ ก็เลยลองซื้อมาชิมดูก็ปรากฏว่ารสชาติอร่อย แล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้เคยใช้อีกยี่ห้อหนึ่งกลิ่นและรสชาติจะไม่ใช่แบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ เนื้อมะพร้าววันนี้เราเตรียมไว้สองลูก ก็ใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้โรยหน้านะคะ จากนั้นก็ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนมันข้นเหนียวเลยนะคะ พอคนได้ที่แล้วเราจะแบ่งส่วนผสมออกเป็นสองส่วนนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปใส่สีนั่นเอง ถ้าใครอยากจะใช้หลายสีก็แบ่งเป็นหลายส่วนตามต้องการเลย เริ่มแรกเราจะใส่สีชมพูลงไปก่อนนะคะ หยดสีผสมอาหารลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ อีกชามเราจะใส่สีเขียวนะคะ สีผสมอาหารนะคะ บางสีมันจะแบบ คือมันสีมันออกเยอะมาก แนะนำว่าให้ค่อยหยดทีละน้อยนะคะ ถ้าสียังไม่ได้แล้วก็ค่อยเพิ่มทีละหยดสองหยดไปเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้พักแป้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีให้มันข้นนะคะ พอพักแป้งได้ที่นะคะ เราก็จะนำกระทะเทฟลอน ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำมันลงไป แล้วก็ใช้แปรงทาให้ทั่วๆ อันนี้เพื่อความชัวร์ว่าจะไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็ให้เราตักส่วนผสมนะคะ หยอดลงไป เกลี่ยให้มันบางนะคะ เท่าที่เราจะเกลี่ยได้เนาะ สูตรนี้มันจะไม่เหมือนสูตรปกติทั่วไปนะคะ มันจะไม่ได้เหนียวแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำบางมากไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมันจะขาด จากนั้นก็วางด้วยเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ วางด้านบนแบบนี้เลย ไซส์นะคะ ขนาดความกว้างความหนาก็แล้วแต่เราเลยนะคะ หยอดลงไปอีกชิ้นเลยค่ะ ก็จะทำได้ครั้งละประมาณ สองถึงสาม ชิ้นเนาะ สำหรับกระทะใบนี้ อย่าลืมนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อน สูตรนี้เราใช้ทั้งไฟอ่อนแล้วก็แรงขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ สีมันก็จะต่างกันเนาะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเราจะได้ขนมที่สีค่อนข้างสวยนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงขึ้นมาอีกมันก็จะออกไปทางแบบมีสีน้ำตาลมากลบเนาะ มันก็จะทำให้ขนมสีไม่ค่อยสวยนั่นเอง เราจะกลับนะคะ หรือจะม้วนเนาะ เราจะม้วนตอนที่ขนมด้านบนเนี่ยนะคะ สังเกตเลยถ้ามันเริ่มสุกแล้วก็ แห้งๆนะคะ เริ่มแห้งแล้วไม่แฉะนะคะ เราก็ค่อยม้วน รอบแรกนะคะ ลองใช้ตะเกียบกับไม้พายนะคะ ในการช่วยม้วนเนาะ แต่ว่ามันก็ได้นะคะ แต่ว่าตะเกียบมันก็จะไปจิ้มโดนเนื้อขนมนะคะ เนื่องจากว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่แบบนุ่มมากๆ มันก็จะเป็น รอยนิดนึงนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ก็พอได้อยู่ แต่ว่าถ้าใครมีเทคนิคการม้วนที่ดีกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาที่เราแบบสะดวกแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำสีชมพูนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดกระทะให้สะอาดก่อนเนาะ แล้วก็ฉีดน้ำมันลงไปใหม่ แล้วก็ทานะคะ ให้ทั่วๆ เพื่อกันติดนั่นเองเนาะ เพราะว่าเราใช้ไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะติดได้ รอบแรกเราเกลี่ยแป้งไม่ค่อยบางเท่าไหร่นะคะ รอบนี้จากประสบการณ์ครั้งที่แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็จะทำให้มันดีขึ้นในรอบนี้เนาะ ก็เกลี่ยให้บางกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้มันแบบแป้งออกไปทางแบบวงรีอะ ยาวๆหน่อยนึงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาวางเนื้อมะพร้าวอ่อน เราก็จะวางแบบ ลายขวางนะคะ ไปตามทาง ของของรูปทรงเนาะ มันจะได้ม้วนง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็จะทำทีละสองชิ้นนะคะ ถ้าเราทำทีละหลายชิ้นแล้วเรา ม้วนไม่ทัน มันก็จะทำให้แบบด้านล่างมัน สุกมากเกินไป มันก็จะสีเข้มแล้วก็ไม่สวยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ทำทีละ สองถึงสาม ชิ้นไม่เกินนี้นะคะ ม้วนรอบนี้นะคะ จะไม่ได้ใช้ตะเกียบและลองใช้ไม้พายสองอันนะคะ มันจะได้ไม่มีรอยนะคะ ที่แบบโดนจิ้มเนาะ ก็โอเคนะคะ ใช้ไม้พายสองอันในการช่วยม้วนแบบนี้ อันนี้คือเราใช้ไฟอ่อนสีมันก็จะสวยประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ มีทั้งแบบที่ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ไฟแรงขึ้นมาหน่อยนึงสีมันก็จะต่างกัน เดี๋ยวก็จะได้เห็นในช่วงท้ายๆคลิปนะคะ จากนั้นเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทองม้วนสดจากกล้วยหอมของเรานะคะ สูตรนี้แตกต่างจากสูตรปกติทั่วไปแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเนื้อของเขาเนี่ยแบบจะมีความนุ่มมากๆ แล้วก็เราไม่ได้ใส่น้ำตาล อาศัยความหวานจากกล้วยมันก็จะดีต่อสุขภาพมากขึ้นมาอีกเนาะ รสชาติจะไม่ได้หวานมากนะคะ มีความมันของมะพร้าวแล้วก็กลิ่นหอมมากๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าอยากให้หวานมากแล้วก็อาจจะใช้กล้วยเยอะขึ้นอีก แล้วก็สุกงอมมากกว่านี้
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ